ขอเรียนถามพระคุณเจ้านะครับ ว่าในปัจจุบันเนี่ย มันมีคน จำนวนมากที่ จะเป็นอันธพาลอย่างที่ท่านถามเมื่อกี้ก็ดีหรือว่าเป็นเด็กผู้แอวผ่านก็ดี คือจะเปรียบเหมือนกับว่าพวกบัวใต้น้ำนะครับนี่ในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ย จะต้องดูแลอบรมสั่งสอนเนี่ยเราจะมีวิธี ปฏิบัติอย่างไรที่จะให้เด็กพวกนี้ได้รู้จัก อนิจจังทุกขังอนัตตา
นั่นมันเป็นปัญหาทางศีลธรรมซึ่งเราไม่สนใจ เราไม่หยิบขึ้นมาเป็นปัญหาสำหรับจะสนใจจะแก้ไข ไม่ได้อบรมเด็กๆมาตั้งแต่เล็กๆให้รู้ว่า อย่างไรมันเป็นความทุกข์ อย่างไรไม่เป็นทุกข์ เราสร้างสถาบันดีชั่วไม่ได้คือเด็กเขาไม่ชอบดีไม่บูชาความดี เขาเอาแต่ประโยชน์ความอร่อยที่เขาจะได้ มันก็เลยทำกันไม่ได้ ถ้าพ่อแม่เขาสอนให้มันเข้าใจได้ว่าอร่อยสนุกสนานนั้นไม่ใช่มันของดีอะไร มันมีโทษหรือมันเป็นอันตราย เราเอาที่ถูกที่ควรที่ไม่เป็นโทษไม่เป็นอันตราย มันก็สนุกสนานไปตามแบบของคนที่ <coughs> มีธรรมะ อย่าสนุกสนานไปตามแบบอันธพาล สมัยก่อนได้เปรียบเพราะว่าคำว่าบุญว่าบาปนี่มันก้องอยู่ในหูของเด็กๆตั้งแต่แรกเกิดมา เด็กๆรู้จักกลัวบาปโดยไม่ทันรู้ว่าบาปคืออะไร มันกลัวไปตามขนบธรรมเนียมประเพณีตามสิ่งแวดล้อม แล้วเด็กก็อยากจะได้บุญ <laughs> โดยที่ไม่ต้องรู้บุญคืออะไร ไอ้เด็กเล็กๆเนี่ยมันอยากจะทำบุญ เก็บดอกไม้ถวายพระเพื่อจะเอาบุญ มันก็ทำได้ เดี๋ยวนี้ไม่มีใครทำไม่มีเด็กทีนี้ทำอย่างนี้ เก็บดอกไม้ถวายพระไม่ได้บุญ มันละเอียดมากไอ้เด็กที่มันยังอุตส่าห์เก็บดอกไม้ถวายพระไปทำวัดสวดมนต์ได้เด็กคนนั้นต้องมีจิตใจละเอียดอ่อนอ่อนโยน ไอ้ความที่เขามีจิตใจอ่อนโยนของเขาจะเจริญงอกงาม ไปในภายหน้า ไม่หยาบไม่กระด้าง เขากลัวบาปมันก็เกิดกิเลสยาก เด็กๆได้ยินคำว่าบาปแล้วก็กลัว สมัยนู้นเด็กสมัยนี้ได้ยินคำว่าบาปไม่มีความหมาย มันทำยังไงให้เด็กๆของเรา เกิดมีความหมาย ในคำว่าชั่ว ในวัด ที่เด็กสมัยนี้มันไม่มี ความรู้สึกอย่างนั้น มัน ยิงนกตกปลา ต่อหน้าพระนะ ถ้าพระไปห้ามมันยิงหัวพระเลยเนี่ยเด็กสมัยนี้ <laughs> คุณไปคิดดูเองเด็กสมัยก่อนมันไม่กล้าลับหลังมันก็ไม่กล้า พระวัดเราเนี่ยถูกเด็กก็ยิงหัวไม่ถูก ถ้ามายิงนก พระก็ร้องห้าม มันก็กลับยิงพระ เพราะอบรมมาแต่เรื่องได้ของกูกูได้ตั้งแต่เล็กแต่อ่อนแต่ออกเป็นเด็กที่ตลาดเด็กที่ เกิดในตลาด งั้นไอ้นกในวัดปลาในวัดที่จะมีอยู่มากๆอย่างสมัยก่อนนั้นมันก็ไม่ค่อยมีเดี๋ยวนี้ เพราะมีเด็กนิดนี้ จิตใจกระด้างเมื่อกระด้างก็กระด้างหมดตลอดชีวิตตลอดชีวิตเลย พอมันกระด้างแล้วมันก็ทำให้สิ่งหยาบคายได้มากมาย สร้างให้เด็กจิตใจอ่อนโยนจะป้องกัน ศีลธรรมไม่ได้ คนโบราณเขาทำไว้ดีแล้วเพราะเขาทำมาตามเหตุผลของธรรมชาติ ไม่ใช่เขาจะตั้งตัวบัญญัตินั่นบัญญัตินี่ตามชอบใจเลย เขาทำกันมาดูแลกันมาสอนกันมาตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ จึงมาอยู่ในรูปของศีลธรรมข้อนั่นข้อนี้อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็มีประโยชน์มาตลอดเวลา ประโยชน์ในทางสันติ พอเดี๋ยวนี้เขาไม่สอนกันอย่างนั้น บางที ขโมยก็ดีนะ หยิบเอาง่ายๆไม่ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยนะไปขโมยที่เพื่อนเขาปลูกไว้ทำไว้ ที่ดินป่าละเมาะ สองข้างถนนเนี่ยยังมีแยะ มาถามว่านี่ทำไมมันปล่อยไว้อย่างนี้ มันก็บอกว่า ถ้าเลี้ยงวัวมันก็ขโมยเสีย เพื่อเลี้ยงไม่ได้ ปลูกสับปะรดมันก็ขโมยเสียมันก็ปลูกไม่ได้ที่ดินมันยังเป็นในป่าว่างอย่างนั้น ในความไม่มีศีลธรรม มันสกัดกั้นความเจริญเหลือประมาณ ที่จริงมีที่ดินว่างพอที่จะให้อยู่กันได้อีกมากมากคนเลย มันยังว่างอยู่แต่มันทำไม่ได้ เลี้ยงวัวมันขโมยเสียเลี้ยงควายมันขโมยเสีย ปลูกพืชผลมันขโมยเสียดูเป็นป่า ร่างอยู่เฉยๆอย่างนั้น ต่อไปนี่มีโปรแกรมอะไร รับประทานอาหารหรือยัง กี่โมงแล้ว เดี๋ยวนี้6 โมงแล้ว นู่น อะไรต้องไปตามคำสั่งพระเจ้า
ผมขอกราบเรียนถามว่าการเผยแพร่ เพื่อจะให้ศีลธรรมกลับมาทันเวลาเราควรจะ ทำอย่างไร
คุณถามอย่างนั้นอธิบาย10 วันก็ไม่จบ
ซอยย่อๆ
ก็ไป ดูไปคิดไปดูไปสังเกตดู ถ้าเรามีอำนาจบังคับได้ก็คงจะง่ายขึ้นหรือเร็วขึ้น เดี๋ยวนี้เราไม่มีอำนาจบังคับใครไม่ได้ได้แต่เกลี้ยกล่อมชักชวน ไปพระนิพพานนี่มันหายาก ไม่มีใครเอาด้วย องค์การที่มันมีอำนาจมากๆเช่นสหประชาชาติเหล่านี้ถ้าเขาสนใจในเรื่องศีลธรรม ก็จะมีประโยชน์มาก ประเทศทั้งหลายชวนกันไปพิจารณาเรื่องศีลธรรม ดึงให้ศีลธรรมกลับมาให้ศาสนากลับมา เดี๋ยวนี้ทั้งนายทุนและทั้งคอมมิวนิสต์ไม่ชอบศีลธรรมเลย ในองค์การสหประชาชาติคุณไปดู ทั้งประเทศนายทุนและทั้งประเทศคอมมิวนิสต์ ไม่ชอบศีลธรรม ถือศาสนาประโยชน์กันหมดทั้งโลก เราก็ได้ แต่ว่าไปคนเดียว พูดเพ้อไปคนเดียว ช่วยกันทำให้ศีลธรรมกลับมา วันนี้เขาประชุมพสลนะ องค์การ พุทธศาสนิกสัมพันธ์ของโลก ไม่ชวนกันไปทำให้โลกมีศีลธรรม พูดแต่เรื่องระเบียบพิธีเรื่องประเพณีเรื่อง มันจะต้องมีพระเยซูเกิดขึ้น คือเสียสละ กล้าทำ จนเขาจับไปฆ่า พระเยซู ใจปั้ม คัดค้านการกระทำที่ไม่ถูกต้อง จนเขาโกรธเขาจับไปฆ่า คุณนิดเอาไหม คุณเอาไหม ทำอย่างพระเยซูเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาก็เลิกกันไม่ต้องพูด
ทางมูลนิธิเผยแพร่ที่ประเสริฐจะทำอยู่อาจารย์ทำยังไงครับ
ก็ทำอยู่นะก็ทำอยู่ ก็ทำไปดีกว่าไม่ทำนะ ตัวเองนะทำให้ได้อย่ามีความทุกข์ก่อนนั่นเป็นตัวอย่างให้ผู้อื่นเขาอยากจะเป็นอย่างนั้นบ้าง ที่ทำให้สังคมทั้งเมืองทั้งประเทศทั้งโลกเอาด้วยนี่มันยังไกล แต่มันก็มีอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะถ้าเรามันทำถูกต้องเพราะมันไม่ใช่มีอะไรตายตัวแน่นอน มันแล้วแต่เหตุปัจจัยทั้งนั้น มันช่วยกันสร้างเหตุปัจจัยดีๆเหมาะๆเข้าคนเขาก็ฟัง หาคนแนวร่วมหามาเป็นแนวร่วมให้มากขึ้นมากขึ้น เรียกร้องศีลธรรม จนรัฐบาลก็ต้องจัดให้ ถ้าทุกคนเหล่านี้เรียกร้องศีลธรรมรัฐบาลก็ต้องจัดให้ นี่รัฐบาลก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้ไอ้เราก็ไม่ได้ รบกวนเรื่องนี้ คอมมิวนิสต์ไม่ทันมาพุทธศาสนาจะหมดจะแล้ว เตรียมพุทธศาสนาไว้รับหน้ารับคอมมิวนิสต์รับหน้าอะไรต่างๆ เพื่อจะให้มันรอดอยู่ได้ เดี๋ยวนี้เรียกร้องความสามัคคีก็ไม่ได้เพราะคนไม่มีศีลธรรม เห็นแก่ตัว
วันนี้คณะกรรมการที่มาสวนหมวกมากกว่าครึ่ง ผมเห็นป่วยไปรับบอกว่าคำแนะนำจากพระอาจารย์
ต้องเวลาอื่นมั้งเดี๋ยวนี้จะไปกินข้าวแล้วใช่ไหมจะ6 โมงเวลาอื่นนี่ ต้องเวลาอื่นนี่ นี่เราพูดกัน2 ชั่วโมงกว่าแล้วมั้ง ไอ้เรื่องนั้นเรื่องยากนะอย่าไปทำหวัดหวัดนะอย่าไปทำหวัดหวัด ต้องมีเวลามากพอ ถ้าทำแต่เอาจริงก็ได้แต่กลัวจะไม่เอาจริง เอาดิเราจะไปรับประทานอาหารกัน ปิดประชุมไปรับประทานอาหาร